สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ อยู่กับช่องผม THEBLRE1_C กันด้วยนะครับ เราจะมาเล่น Epic Mega Fun Rainbow Obby กันนะครับ เราต้องแบบไปปลากลัว ชึบ <laughs> อ๋อเส้น ปาปา let's go ไปไปไป เดิน เราจะกระโดดปะชุบปะชุบปะชุบ ปะชุบอาชุบเดินเดินไปเดินไปกระโดดกระโดด กระโดดอาชุบ ชึบ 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 ชึบปิด UI <laughs> ชึบชึบ เฮ้ย ฮ่าตรงมาเราถึงด่านนี้ เราต้องใช้วิธีการขี้โกงนะครับ ตรงนี้ อุ้ยมีจับเวลาด้วยอ่ะ มันท้องฟ้ามันติดมันมองไม่เห็นเพราะมันตกเกินดูสิ มีจับเวลาด้วย อ๋ออันนี้ ตรงไปตรงไป อันนี้ทะลุส่วนนี้ล่ะ ทะลุต้องเป็นอันนี้แหละป่าไปกันท่านผู้ชม ฮะชุบฮะชุบ ฮะชากระโดดกระโดด ฮะจุบฮะจุบฮะจุบ ฮะชุบ ฮะชุบเป็นออปปี้ออปปี้ ฮะชุบปีนปีนปีนขึ้นไป กระโดดโอ้ยเอ๊ะกระโดด <laughs> กระโดดไม่ติด ฮะชุบ กระโดดกระแพะ บันไดเรนโบว์แบบเดินแล้วบันไดหาย อันนี้ล่ะ อุ้ยนี่เดินหายเหมือนกันอุ้ย <laughs> ไม่ดีนะดูดีๆเกือบตกแล้วท่านผู้ชม <laughs> โอ้โหเกือบตก หาชึบหาชึบ หาชึบชึบ เดิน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  ได้ละหาชึบ กระโดดดู เราเข้าช่วงกระโดด หาชึบ ตัว อันนี้เหยียบได้เลยใช่ไหมอ่ะ อ๋อ <laughs> นึกว่าอันนี้อ่ะ <laughs> อันละพื้นหาย หาชุบ หาชุบ โอ้ โอ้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  อะไรเอ้ยมีคนหล่นด้วย <laughs> โอ้พระเจ้าคนหล่น ฮะชึบฮะชึบ ฮะ อะจุบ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 ฮะชึบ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  กระโดดกระโดด กระโดดฮะชึบ ฮะชึบ ฮะชึบ อุ้ยเกือบตกกระตับ กระโดดขึ้นกระโดดขึ้นกระโดดขึ้นฮะชึบจัดพัดกระโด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 ด ปีนปีน กระโดด เฮือ <laughs> กระโดด เราต้องผ่านให้ได้เลย หาชึบ หาชึบมีตั้งร้อยด่าน หาชึบหาชึบ เราจะกระโดดแบบ speedrun กันนะครับ เราจะ speedrun กันแล้วนะครับชึบ จึบ ชึบชึบ จ้า อันนี้กระโดดพลาดโอ้พระเจ้า นี่กระโดดพลาดจริง น่าจะเป็นพี่ผมที่กระโดดไป <laughs> แล้วก็กระโดดมาตรงนี้ ขยี้ตา ปกติ กระโดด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  ฮะชุบฮะชุบ จัดไป ฮะชุบ ฮะชุบ เรากระโดดแบบอย่างตั้งใจ ไม่หยุดยั้งไม่เดินทาง ทางเราก็คือเดินก้าวไปข้างหน้า ก้าวถอยหลังไม่ได้เพราะมันแบบมันไม่มีให้ถอยหลัง <laughs> โอ้ นี่แบบไหนอ่ะ อ๋อมันเป็นแบบมันเป็นอันนี้เราใช้วิธีขี้โกงซูมจอนะครับท่านผู้ชมใช้วิธีการซูมจอนะ โกงเลย <laughs> แบบนี้โกง ฮะจิบฮะจิบ ฮะจิบ สปีดลั่น โอ้ <laughs> มีของปั่นให้ด้วย spinner อาชีพหมุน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  อาชีพหมุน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  <laughs> โอ้ เราเลยแบบใช้ แบบว่าแบบเราแบบวันนี้แบบปากว่าไปเล่น spinner ไป กระโดดกันต่อเลยนะฮะท่านผู้ชม เล่น spinner แล้วก็กระโดดไป นี่ อาชีพเล่น spinner แล้วก็หมุนแล้วก็กระโดด ผ่าน อันนี้ผ่าน นี่ก็ด้วย จัดไปกระโดดกันต่อกันเลยนะครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเมื่อกี้โดนเหรอ ตัวผม ดูเหลี่ยมแปลกๆ เดิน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 ช่อง นี่ไงครับแต่ว่าต้องเดินนะครับอ้าวไอ้ตรงนั้นมันเลี้ยวตรงนี้เลี้ยวตรงนั้นเราต้องเดินตรงนี้ <laughs> กระโดดเล่น spinner อาชีพ เราได้5-50 ด่าน ภายใน444 วิ อาชีพ อาจึบอาจึบกระโดดกระโดดเดิน ปากลัวปากลัว speedrun เลย <laughs> อ๋อขนาดเล่นอ๋อไอเอาเมื่อกี้ทำไมมันดูหนักหนัก ตัวดูหนักหนักอ๋อมันสงสัยมันน่าจะเกี่ยวกับ teleport ตัวเรา teleport มาอันนี้ทะลุอันนี้ ทะลุ ทะลุ นี่แข็ง ไม่ทะลุ อันนี้ล่ะ ทะลุอันนี้ ไม่ทะลุจัดไปกระโดดกันต่อไป อาชิบอาชิบ เราจะผ่านด่าน100ให้ได้เลย อาชิบกระโดดกระโดดอาชิบ ฮู้ปุ๊บ อันนี้ไว้บีบเล่น บีบเล่นสนุกเลยนะถ้าบีบอันนี้ <laughs> อาชิบ ฮึบ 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 กระโดด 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 นี่ วิ่งต่อไป โอ้โอ้โอ้อะเดอะเดอะเดขนาดตรงนี้ก็ยังมีพื้นล่องหนเลยอ่ะ เราต้องมาตรงนี้ <laughs> ตรงนี้ไม่ทะลุ ตรงนี้ไม่ทะลุ ตรงนี้ทะลุไหม ไม่ ตรงนี้ล่ะ ไปกันท่านผู้ชม ไปกันต่อเลย เล่น spinner รอด้วย ส่วน boom box ส่วน boom box ล่ะ อ๋อ ไม่เปิด ไม่เปิด <laughs> boom box อย่าเปิดเลย speedrun เรามาถึงตรงนี้ละ ดูสิ เรามาถึงตรงนี้ภายในเท่าไหร่รู้ไหม ประมาณ107ประมาณ782วิเลยนะ 782วิเลย ส่วนเราต้องมากดดูไอ้กล่องขวัญนี้ ของฟรี ของฟรี ชุบอันนี้ อ๋อ นี่เพิ่มความเร็ว ส่วนนี้ ฮะ ฮะ ฮะนี้น่าจะ อันนี้ไม่ต้องเล่นแล้ว อันนี้ไม่ต้องเล่นแล้วมั้งท่านผู้ชม ถ้าผมใช้อันนี้เล่น <laughs> โอ้โห อันนี้ไม่ต้องเล่นแล้วมั้งแค่แบบนี้ <laughs> บิน อันนี้แบบมันแบบว่าแบบมันตามเมาส์ครับ โอ้ jetpack jetpack <laughs> jetpack ไม่ต้องเล่น ง่ายๆ ชนะแล้วเนาะท่านผู้ชม ชนะละ <laughs> จบแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับบ๊ายบายนะครับ